ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ไปกินข้าวเที่ยงที่อำเภอธาตุกันครับ เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะที่ถูกที่สุดนะฮะ
อร่อยไม่ต้องปรุง
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงนะฮะ เจ๊ผมเป็นคนบอกรับประกันนะฮะ ถ้าผมรีวิวร้านไหนแล้วไม่ต้องพูดถึงครับ อร่อยจริงนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปครับ เราก็เข้ามาในนี่ฮะตัวอำเภอธาตุนะฮะ เลยโรงพยาบาลกับสถานีตำรวจมาก็จะเป็นเนี่ยฮะ เส้นที่จะวิ่งเข้าไปในตัว อำเภอธาตุพนมนะฮะ ตรงวัดพระธาตุพนมนะครับ แต่เราจะไม่เลี้ยวซ้ายนะฮะ เราจะตรงไปนะครับ เนี่ยครับ เข้ามาแล้วก็ชิดซ้ายนะฮะ พยายามวิ่งรถชิดซ้ายมาเรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆนะครับ ไม่ต้องขับเร็วนะฮะ มาเรื่อยๆนะฮะ ร้านจะอยู่ตรงหัวมุมนะฮะ หัวมุมสี่แยก สี่แยกใหญ่อำเภอธาตุนะครับ
จะกินเส้นสีเหลืองหิวแล้วคอรอ
โอเคเดี๋ยวค่อยสั่ง
ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ
เส้นสีเหลือง เยอะๆว่า เอาเอา
เนี่ยครับ
ถ้วยเล็ก
ร้านเนี่ยครับ คนเยอะมากครับ คนจะเต็มเลยครับ
คืออะไรว่า ไม่มีที่นั่งแล้ว มีที่จอดมอย โอ้ มีที่จอดมอย
นะครับ คนเยอะมากครับ
เอาลงมาก่อนนะพ่อไป
นะครับ จะเลี้ยวไปด้านนี้นะ ที่จริงวิ่งขับผ่านหน้าวัดพระธาตุก็ได้นะฮะ แต่ไม่ขับผ่าน เราจะเลี้ยวนะฮะ
เหมือนเดิม
จะไปกิน เค เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวคนเยอะมากนะครับ ไม่มีที่นั่งนะฮะ
Power สิบ
เอาไว้วันใหม่เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำนะฮะ จะพามารีวิว รีวิวนะฮะ รีวิว รีวิวร้านให้นะฮะ ว่าอยู่ตรงไหนมุมไหนของอำเภอธาตุพนมนะฮะ
สี่
เดี๋ยวจะพาน้องฟ้าใสไปกิน เค เอฟ ซี ก่อนนะครับ พาน้องฟ้าใสมากินไก่ครับ มากินไก่ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่จะพาไปกินจะพาไปรีวิวให้ชมนะ เอาไว้เอาไว้เป็นคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลูกค้าเยอะนะฮะ ลูกค้าเยอะนะฮะ เลยไม่มีที่นั่งนะฮะ ไม่มีที่นั่งก็เลยต้องต้องมากินไก่นะ กินไก่กันนะฮะ เราต้องกินไก่ นะครับ
แม่แกะให้หน่อยอ่ะ
ไม่เอา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาลูกไปชูนะ